ร่อยไหมต้องถามเขานู้นโอ้ถาม
อร่อยครับเงี้ยเงี้ยปลาอินทรีมันอยู่ที่น้ำจิ้มอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มนะ
แน่ อ่า
น้ำจิ้มต้อง
มันอยู่ที่ความสดของปลาด้วยนะ
น้ำจิ้มถั่ว ความสดของปลาด้วยแล้วก็ผักก็ต้องสด
อืม อืม
คือทุกอย่างสดเนี่ยมันจะได้หมดนะครับรสชาติแล้วก็ความอร่อยมาพร้อมกันนะครับได้หมด ก็ลองทำกินกันดูนะครับ
ขอบคุณนะแน่ที่ทำคลิปดีๆและให้ทำให้รู้จักกับทุกคนอ่ายับยินดีครับเดี๋ยวจะรีบลงให้หมดเลย ก่อน ก่อนพฤษภาเนี่ยน่าจะหมด ก็ก็ยังมีน่าสนใจเยอะ บอกก่อนเลยว่าเยอะจริงๆ ช่วงที่กลับมาเชียงตุงเนี่ยก็ น่าสนใจอีกอีกหลายบ้านแล้วก็อีกหลายวัฒนธรรมที่ที่จะจะลง ยังมีช่วงเชียงตุงที่ผมกลับมาอีกห้าวันนะครับก็ก็เดี๋ยวรอดูกัน
ยังลงไม่หมดเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยคลิปเขาเยอะมากเลยดองมาเยอะมากเลยฮะของผมนี่ปล่อยหมดเลย
ยัง ไม่เราไม่มีเวลา ไม่มีเวลามันต้องเอามา ตัดต่อหน่อยตอนนี้ไง คืออะไรที่ไม่ไม่นั่นคือจะเอาออกเลยก็จะแบบเอาที่น่าสนใจลงมาอะไรเงี้ยก็เลยมานั่นหน่อย
อืม
แล้วก็มีคนบอกว่าพี่โจพี่แน่นอนดึกไหม
ไม่ดึกครับเดี๋ยวก็ไปนอนกันแล้วครับ
อืม
เพราะวันนี้ต้องเตรียมตัวไปเกาะไปทะเลครับ
ถามปกติหรือว่าคืนนี้
เฉพาะปกติก็นอน ประมาณ สามสี่ ทุ่มประมาณนี้ครับ อันนี้อาจจะนอนดึกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ดึกหรอกก็คือ
ไม่ดึก
ทำคลิปสักคลิปสองคลิปก็นอน
ครับ
อืม
ก็ก็จะรีบทยอยลงทำได้วันละสองคลิปเองทุกวันนี้
ก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้ก็ต้องทำคลิปอีกคุณ
อืม
อืมถ้างั้นปาก็ปิดได้แล้ว
พรุ่งนี้ ไม่อ่ะ
อ่าโอเค
ปาก็ปิดแล้วทานเจกันเดี๋ยวนี้ได้ไปทำคลิป
อ่ะโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา
ไหนๆก็มาแล้วเอาให้เต็มที่
ได้
เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องของ SunitJo Travel Channel นะครับแล้วก็ตั้งแต่ติดตามมาจากช่อง YouTube นะฮะเอ้ยช่อง Facebook นะฮะจนมาถึงช่องอ่า YouTube นี่นะครับ
อืม
ก็ตามมากันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
เห็นไหม
คิดว่าเพื่อนๆก็
ไปโดยไปไปโดยที่
นะ
เขาบอกฝันดีครับพี่อันแน่ คุณโจ
อะไรอ่ะ
คราวนี้ฝันดีครับอันคุณอันแน่คุณโจ
คุณจักริด ครับ ก็ ลาเพื่อนไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราครับสวัสดีครับ เที่ยวใส่ใจไปทั่วโลกกับ อันแน่ออนทัวร์ครับ
ราตรีสวัสดิ์หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับ แล้วปิดปิดตรงไหนปิดปิดตรงไหน
อันนี้ นี่ไง โอ้ดูตั้งยี่สิบสี่คนนะแสดงว่าที่นี่คนจะบ๊ายบายครับ
อ่า บ๊ายบาย
พี่โจเมาแล้ว
นะ
แดงอะ
<laughs> พี่โจเมาแล้ว
โอ้กินยังเยอะแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆครับ
จบแล้ว
จบไปแล้วเดี๋ยวมันจะ พอมันจะมานี่อีกมันจะ ดูย้อนหลังได้
อ่าครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านราตรีสวัสดิ์เป็นแถวนะ
เขาจะนอนกันแล้วนะ
<laughs> ไม่ยอมไปสักทีเลยแล้วทำไมไม่ยอมไปสัก
อืม
เขาก็บอกว่าจะนอนแล้วก็ไม่
ที
พูดอยู่นั่นแหละ
อยากนอน
เอาไปกินข้าวอ่ะเอา
เฮ้ยกินข้าวกินข้าว
ผมผมอิ่มแล้วพี่โจมา
ข้าว
มาครับ
เฮ้ยกินเลย
เอาดิเขา
เอา
เหลือปลาหมึกให้เต็มแล้วเนี่ยเอาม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 า
นี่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 ก้าง
กินพี่กินเบียร์
ปลาเค็มอร่อย
ปลา
กิน
<laughs> อร่อยเอามากินกัน
เอา เอาชามไหนเอาจานไหน
กินเลยกินเลยไม่ไม่ไม่เลย แล้วแก้วพี่อยู่ไหน แล้วแก้วหาย
นั่นไงคะ
นั่นไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง
นี่แก้ว
โอ้
นั่นของ
แก้ว
นี่ไม่ได้กินที
ต้า โอ้ยตายแล้วลืมโอ้ยแม่คุณแม่คุณคุณพระดินไว้ตั้งนานเลย
ยังไม่เอาข้าวเลยนะ
ไม่ได้กินเลย
เปิดเพลงฟังนี่
มันคือพี่อ่ะ แบตจะหมดเลยนะ
เออ
อุ้ยคนขอเป็นเพื่อนยี่สิบห้าคนตายหาแล้ว
ของใคร ของผมของพี่
มันผมอะ
ดีแล้วไง
บัววันนี้ขอเป็นเพื่อนทั้งวันแล้ววันเนี้ยไม่รู้ใครบ้าง มันจะเต็มห้าพันคนแล้วเนี่ยตอนนี้ ปิดก่อนไม่เป็นไร
ก่อน
อืม
นี่ตัวที่ใช้อยู่ทุกวันมันเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนอกจากไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยเอามาใช้
อ๋อ
มันช้ามากตัวเนี้ย
อืม
อ้าวโอเคกล้องนี้ยังไม่ได้ปิดทีครับสวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ
เอ้า
<laughs> เขาเรียกว่ากล้องกล้องแบ็กเม
มีด้วย
ไปบอก
ย์
รู้แล้วกะว่า
GoPro สี่ครับ